สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ที่มีอายุการลงดินนะคะ ได้ประมาณ2เดือนแล้วนะคะ ในส่วนนี้ใครที่ยังไม่เคยเห็นต้นหน่อไม้ฝรั่งก็ไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น พันธุ์หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้คล้ายๆผักชีนะคะ บ้านเรา ในส่วนนี้ก็ตามที่บอกไปตั้งแต่แรกนะคะ คือลงดินได้2เดือนแล้วนะคะ บางต้นก็ ใหญ่นะคะ บางต้นก็ยังเล็กอยู่ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดินแล้วก็ อยู่ในส่วนของการเจริญเติบโตของในระยะการเติบโตของพืชนะคะ ในส่วนนี้ มันจะมีลำที่ แห้งๆแบบนี้นะคะ เราสามารถเด็ดออกได้เลยนะคะ เพื่อการแตกใหม่ของหน่อต่อไปนะคะ ในส่วนนี้มันจะโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะ กลายเป็นต้นใหญ่แล้วก็แห้ง แล้วก็ตายไป แล้วหน่อใหม่ก็จะขึ้นมาทดแทนนะคะ มันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า หัวของมันนะคะ จะใหญ่มากพอ เพื่อที่จะให้หน่อมันอะใหญ่ตามหัวเนาะ ในส่วนนี้ถ้าหัวใหญ่เร็วก็เราก็จะได้ผลผลิตเร็วนะคะ คาดว่าผลผลิตจะได้ในอีกประมาณ5เดือนข้างหน้านะคะ หรือว่า เดือนนี้เดือนอะไรนะคุณ
มิถุนายนครับผม
เดือนนี้เดือนมิถุนาใช่ไหมคะ ก็ น่าจะอีกประมาณปีหน้านะคะ น่าจะได้ผลผลิต พอดีนะคะ ตัวนี้ก็จะกลายอย่างเช่นต้นนี้นะคะ เวลามันโตขึ้นมานะคะ มันก็จะสูงใหญ่ประมาณนี้เนาะ ในส่วนนี้ถ้ามันถึงวัยที่มันจะแก่แล้ว มันก็จะแห้ง แล้วมันก็จะตายไปนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในส่วนของหน่อไม้ฝรั่งในวัย2เดือนค่ะ